สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pink Light Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อน อินโทร นะครับเพลงคลื่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับตั้งสายให้ตรงนะครับเพลงนี้ตั้งสายมาตรฐานนะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ A minor นะครับ A minor หรือหรือว่า C major นะครับคีย์เดียวกัน ตั้งสายตรงแล้วนะครับคราวนี้มาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับในอินโทรก็จะมีแค่สองคอร์ดนะครับไม่ได้เล่นอะไรมากนะครับจะเป็นการ การ picking นะครับจะเล่นแบบนี้ อ่ะเริ่มต้นที่คอร์ดแรกนะเป็นคอร์ด A minor นะครับให้เพื่อนๆจับ A minor นะครับ A minor แบบเบสิกเลยนะครับสำหรับใครที่ยังจับยังไม่ได้ก็ไปเปิดดู คอร์ดในเว็บนะครับ ตรงนี้จะไม่ได้บอกนะครับ จับ A minor นะครับ แล้วก็ยก ยกนิ้วชี้ขึ้นนะครับ นิ้วเดียวนะครับ ต่อไปมาดูมือขวานะครับมือขวา จะเป็นการเกานะฮะ มือขวาดีดสายห้า สี่ สาม สองครับ ห้า สี่ สาม สองนะครับดีดลงมาเลย ถึงสายสองแล้วแล้วก็เอานิ้วชี้ลงครับ แล้วก็ดีดสายสองอีกครั้งหนึ่ง อ่า อีกครั้ง นะครับก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือคอร์ดแรก ต่อไปนะครับจะเปลี่ยนไปเล่นคอร์ด G นะครับ แต่ว่าผมแนะนำ อ่าเพื่อนๆคงคงจับได้ทุกท่านนะครับคอร์ด G นะครับจับแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เปลี่ยนเปลี่ยนนิ้วในการจับนะเพื่อ เพื่อที่เราจะได้กลับมาคอร์ดคอร์ด A minor นะครับมันจะเล่นสลับกันนะครับมันจะได้กลับมา A minor ง่ายขึ้นนะครับ ก็ ถ้าใครถนัดแบบนี้แล้วกลับมาทันก็ก็ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ให้จับจับเปลี่ยนนิ้วนะฮะ ให้เปลี่ยนแบบนี้นะครับ มันจะได้กลับมา A minor แบบนี้นะ มันจะได้เร็วนะฮะ ถ้าจับแบบนี้ ก็ได้นะครับถ้าใครถนัดก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าจับ ฟอร์มนี้ก็คือใช้นิ้วนาง กดที่สายหกช่องสาม นะครับ นิ้วกลางกดที่สายห้าช่องสอง แล้วก็นิ้วก้อยนะครับกดสายหนึ่งช่องสามก็จะเป็นคอร์ด G G basic เรานี้แหละฮะ เพียงแค่เปลี่ยนนิ้วนะครับ ได้ G แล้วนะครับแล้วก็ดีดดีดลงเฉยๆนะครับมือขวาดีดลง นะครับ แล้วก็กลับมาคอร์ด A minor เหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิมเลยนะ เล่นวนลูปกันไปแบบนี้นะครับ สี่รอบนะครับ ผมจะเล่นให้ดู เล่นจริงนะครับ อ่ะคอร์ด G นี่แค่ดีดลงทีเดียว แล้วก็กลับมา A minor เล่นเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาจบที่ A minor ดีดลงนะครับ จะเล่นวนกันอยู่สี่ สี่รอบนะ สี่เที่ยว แล้วก็เข้าท่อนร้องนะครับ อ่า ก็ไม่ยากนะเพลงนี้ง่ายๆนะครับ ก็ไปฝึกเล่นกันดูนะครับ เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ